สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องของ เซลล์ ว่านกาบหอยครับ ด้านหน้า ในท้องใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเซลล์คุมของเขาหรือปากใบเขานะครับ นี่ด้านหน้านะนี่ท้องใบนะครับด้านหลังจะเป็นสีเขียว ครับ ไปดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราขาดไม่ได้ครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่เราจะต้องดูเซลล์ นี่ครับกล้องจุลทรรศน์นะครับแบบใช้แสงนะครับผม ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันครับผมวัตถุดิบเลยครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ว่านกาบหอยนะครับ หนึ่งใบเดี๋ยวเราจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แผ่นสไลด์ครับผมมาครับ เข็ม นะครับเข็มเขี่ยจริงๆตัวนี้ใช้คลิป หนีบกระดาษนะครับคลิปหนีบกระดาษทั่วไปนะครับ3ขาดไม่ได้เลยครับ แผ่นสไลด์ครับ4สำคัญมากครับ มีดโกนครับ5ที่ปิดสไลด์ครับ ครับปิดสไลด์จะแผ่นจะบางมากนะครับ เกอร์นะครับ forceps นะครับหรือที่คีบนะครับมีน้ำกลั่นอยู่ข้างในนะครับบีเกอร์น้ำกลั่นนะครับขั้นเตรียม สไลด์ นะครับเซลล์ว่านกาบหอยนะครับ แผ่นสไลด์นะครับ2หยดน้ำลงไป1หยดนะครับ เหยื่อครับ ตัดเลือกตำแหน่งที่เหมาะนะครับ เราก็ตัด เพื่อที่จะมาวางในแผ่นสไลด์ก็คือเอามาให้พอดีแล้วก็มาลอกนะครับลอกด้วย forceps นะครับทีนี้เราใช้วิธีหักก็ได้นะครับถ้าหักมันก็จะแกะง่ายไปอย่าง เราก็จะดึงให้สวยออกมานะครับ เอาตรงสีม่วงเนี่ยนะครับวางตรง หยดน้ำที่เรา หยดไว้นะครับ จากนั้นนะครับปิดด้วยแผ่นปิดสไลด์นะครับ แผ่นปิดแผ่นสไลด์นะครับให้วางเอียง 45 องศานะครับแล้วก็เอาเข็มรองนะครับ จากนั้นนำไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ จากนั้นนะครับ ส่องด้วย กล้องจุลทรรศน์ที่กำลังขยายนะครับ เริ่มจากกำลังขยายปุ่มปรับความยาวค่อยหมุนนะครับ เมื่อเห็นภาพ บางส่วนนะครับละเอียดนะครับปุ่มปรับความละเอียดนะครับ ตรงคล้ายเมล็ดถั่วเราเรียกว่าเซลล์คุมหรือกากเซลล์